สวัสดีค่ะ พยาบาลฟานะคะ ก่อนอื่นก็คืออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมาก พยาบาลฟาจะมาบอกวิธีการดูแลตัวเอง ก็คือตระหนักในการดูแลตัวเองนะคะ หนึ่งพฤศจิกายน ก็คือเริ่มเปิดประเทศ เริ่มยกเลิกเคอร์ฟิวนะคะ ยกเว้น เจ็ด จังหวัดที่รัฐบาลประกาศเนาะ ก็อยากให้ทุกคนตระหนักในการล้างมือบ่อยๆ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเวลาออกนอกบ้านนะคะ แล้วก็ล้างมือก็คือถ้าไม่มีเจลแอลกอฮอล์ก็ใช้น้ำเปล่าน้ำสบู่ล้างมือก็ได้ค่ะ แล้วก็อยู่ห่างจากผู้คนเยอะๆ เลี่ยงเลี่ยงเป็นที่สุดก็ดีนะคะ ก็คือถ้าจะไปกินข้างนอกหรือไปสถานที่ต่างๆ ก็คือใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็ที่สำคัญนะคะดื่มกินอาหารให้ครบห้าหมู่ เน้นโปรตีน ลดคาร์โบไฮเดรต เพิ่มวิตามิน ผัก เกลือแร่ แล้วก็ดื่มน้ำให้มากๆนะคะ ที่สำคัญไขมันดีมากกว่าไขมันเลวนะคะ โปรตีนก็จำพวกเนื้อไก่ เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน หมูเนื้อแดง เนื้อไก่ เนื้อปลา ไข่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ผักวิตามินก็ผักหลากสี สีเขียว สีแดง สีม่วง สีขาว สีเหลือง สีส้มนะคะ ก็พวกผักใบเขียว มะเขือเทศ กะหล่ำปีม่วง แครอท อะไรอย่างนี้นะคะ ก็กินคาร์โบไฮเดรตที่ที่ดี คาร์โบไฮเดรตที่ไม่แปรรูปก็คือข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่อะไรเนี้ยค่ะ ก็ฟักทองก็คือคาร์โบไฮเดรต ข้าวโพดอะไรนี้นะคะ ขนมปังโฮลวีตแทนขนมปังขาวนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำก็คือวันละแปดถึงสิบแก้วหกถึงอืมวันละแปดถึงสิบแก้วสองถึงสามลิตรต่อวันนะคะ ที่สำคัญก็คือนอนหลับให้เพียงพอนะคะ ดูแลสุขภาพนะ